ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือ บก.ปคบ.ผู้เสียหายกว่า สิบ คนเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค กรณีถูกอดีตเลขานุการผู้บริหารโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง หลอกลวงขายฟ้าทะลายโจรอัดเม็ด และกระชายขาวอัดเม็ด แต่ไม่ได้รับสินค้าตามที่ตกลงซื้อขายกัน นางสาวธัญนิชาหนึ่งในผู้เสียหายเปิดเผยว่าตนเองเคยเป็นพนักงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ และรู้จักกับผู้ก่อเหตุ ซึ่งเป็นเลขานุการของผู้บริหารโรงพยาบาลดังกล่าวจริง ต่อมาก็ได้เห็นว่าผู้ก่อเหตุได้มีการประกาศขายฟ้าทะลายโจรอัดเม็ด และกระชายขาวอัดเม็ดทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยขายในราคาต่ำกว่าท้องตลาดถึงร้อยละสี่สิบห้า เห็นว่ามีความน่าเชื่อถือ เนื่องจากมีความใกล้ชิดกับผู้บริหารน่าจะหาสินค้ามาขายได้จริง จึงตัดสินใจสั่งซื้อโดยโอนเงินไปก่อน แต่ภายหลังกลับไม่ได้สินค้า เจ้าตัวพยายามบ่ายเบี่ยงและปิด เฟซบุ๊ก ไป ภายหลังก็ถูกปลดออกจากการเป็นพนักงานของโรงพยาบาลดังกล่าว ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียหายมีทั้งพนักงานปัจจุบันที่ยังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล และบุคคลภายนอกรวมแล้วกว่า สามสิบ คน มูลค่าความเสียหายนับล้านบาทเบื้องต้นผู้เสียหายได้แจ้งความไว้กับตำรวจท้องที่แล้ว แต่วันนี้รวมตัวกันมาเพื่อเป็นผู้เสียหายร่วมในการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุในข้อหาฉ้อโกงประชาชน ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็ได้รับเรื่องไว้เพื่อตรวจสอบพิจารณาว่าจะรับทำคดีหรือไม่ต่อไป ด้านพนักงานสอบสวนได้แยกสอบปากคำผู้เสียหายกรณีเคยได้สินค้าจะเป็นความเสียหายทางแพ่ง ส่วนใครยังไม่ได้รับสินค้าเลยจะดำเนินคดีอาญาต่อไป